สวัสดีครับ ผมบริกอยู่ปัญญาครับ พบกับผมทาง BRIG Channel นะครับ ทั้ง YouTube เพจ Facebook และ Instagram ครับ สัปดาห์นี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาเดินเที่ยวกันที่วัดสรศักดิ์นะครับ จังหวัดสุโขทัย ตั้งอยู่ภายในกำแพงเมืองด้านเหนือ บริเวณใกล้กันกับศาลตาผาแดง วัดตระพังสอและวัดซ่อนข้าวครับ วัดสรศักดิ์เป็นกลุ่มโบราณสถานขนาดเล็กนะครับ มีสิ่งก่อสร้างประกอบไปด้วย เจดีย์ประธานทรงระฆังฐานวิหาร และสระน้ำขนาด สามสิบสามคูณสามสิบห้า เมตร ตั้งอยู่ด้านทิศเหนือห่างจากกลุ่มโบราณสถานประมาณ ยี่สิบห้า เมตรครับ ในส่วนของฐานวิหาร เป็นวิหารห้าห้อง ก่อด้วยอิฐ เสาวิหารทำด้วยหินทรายทั้งต้น นำมากรุนเป็นเสาต่อกันเป็นท่อนๆ ลักษณะเช่นนี้แตกต่างจากวัดอื่นๆ ที่นิยมใช้ศิลาแลงเป็นฐานวิหาร มีความกว้าง สิบ เมตร ยาว สิบเจ็ด เมตร ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าหรือทิศตะวันออกของเจดีย์ประธานครับณวัดแห่งนี้นะครับได้ค้นพบศิลาจารึกวัดสรศักดิ์นะครับ กล่าวว่านายอินสรศักดิ์ได้ขอพระราชทานที่ดิน ขนาดกว้าง สิบห้า วา ยาว สามสิบ วา จากออกยาธรรมราชา เจ้าเมืองสุโขทัยในขณะนั้นครับ เพื่อสร้างพระอารามถวาย ครั้นสร้างสำเร็จแล้วจึงให้นิมนต์พระมหาเถรธรรมไตรโลก จากตำบลดาวขอน ผู้เป็นน้าของออกยาธรรมราชาเจ้าเมืองสุโขทัย ให้มาจำพรรษาที่วัดนี้ด้วย ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้าสมเด็จพระบรมราชาธิบดีที่สองหรือเจ้าสามพระยา ขณะยังทรงพระเยาว์ได้เสด็จมาบำเพ็ญพระราชกุศล พร้อมพระราชมารดาและพระมาตุชาที่เมืองสุโขทัย การเสด็จคราวนี้พระมาตุชาได้เสด็จเข้าพำนักยังพระตำหนักหัวสนามเก่า ด้านทิศตะวันตกติดกับวัดสรศักดิ์ ความในศิลาจารึกวัดสรศักดิ์ตอนนี้เองที่ช่วยชี้ตำแหน่งของพระตำหนักหรือวังของเจ้านาย ตลอดถึงกษัตริย์ของสุโขทัยว่าควรจะอยู่ตรงบริเวณทิศตะวันตกของวัดสรศักดิ์เหนือศาลตาผาแดง และที่ปัจจุบันเป็นถนนจากวัดมหาธาตุผ่านระหว่างศาลตาผาแดง วัดสรศักดิ์และพระตำหนักสู่ประตูศาลหลวงด้านทิศเหนือคือสนามที่กล่าวถึงในศิลาจารึกวัดสรศักดิ์ครับ ในส่วนของเจดีย์ประธานทรงระฆังที่มีฐานหัวช้างและสองขาหน้าของช้างโผล่ออกมาล้อมรอบฐาน ยี่สิบสี่ เชือกเป็นเจดีย์ที่ก่อด้วยอิฐและศิลาแลงฐานยาวด้านละ เก้า เมตร เจดีย์ประธานทรงระฆังหรือทรงรังกาอีกแบบหนึ่งที่นิยมสร้างกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยคือเจดีย์ทรงระฆังกลมที่มีช้างล้อมรอบฐานตามความเชื่อว่าช้างเป็นพาหนะของพระเจ้าจักรพรรดิที่คู่ควรกับการเป็นพาหนะค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนตลอด ห้าพัน ปีครับ เจดีย์ประธานในปัจจุบันเป็นเจดีย์ทรงกลมฐานสี่เหลี่ยมล้อมรอบด้วยช้างนั้นเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่เมื่อครั้งบูรณะโดยกรมศิลปากรแต่เป็นเพียงกองดินเท่านั้นในการบูรณะเจดีย์นั้นได้สร้างขึ้นมาใหม่จากจารึกวัดสรศักดิ์ที่กล่าวถึงเจดีย์มีช้างล้อมดังนั้นสถาปัตยกรรมนี้ไม่สามารถนำมาใช้ในการศึกษาเรื่องรูปแบบได้ครับ ศิลาจารึกวัดสรศักดิ์ค้นพบจากการขุดแต่งโบราณคดีบริเวณมุมตะวันตกเฉียงเหนือของตระพังสอเมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติรามคำแหงครับภายนอกของจารึกวัดสรศักดิ์สลักจากหินชนวนเป็นแผ่นรูปใบเสมา กว้าง เก้าสิบหก เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เซนติเมตร หนา สิบเก้า เซนติเมตร จารึกเป็นภาษาไทย อักษรไทยสุโขทัยมีสองด้านด้านที่หนึ่งมี สามสิบห้า บรรทัด ด้านที่สองมี หนึ่ง บรรทัด และสลักลายเส้นพุทธประวัติตอนเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับ วัดสรศักดิ์เป็นวัดที่เราจะต้องผ่านอยู่แล้วนะครับ ก่อนถึงวัดศรีชุมและวัดพระพายหลวงนะครับ เพราะฉะนั้นใครมีเวลาอยากให้ลองแวะขากลับก็ได้นะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปกันที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ